สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พิมชาแนลพาเพื่อนๆมา Southport นะคะ Southport อยู่ทางตอน เหนือนะคะ ใกล้ๆกับวิแกนที่พิมพ์อยู่นะคะ ห่างประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ประมาณ เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะคะ น่าจะประมาณ50 กว่าชั่วโมง เอ้ย50 กว่านาที <laughs> พูดอะไร โอเค วันนี้พิมพ์กำลัง พาลูกๆมากินกาแฟ พากินพิมพ์กับสามีมากินกาแฟนะ แล้วก็จะพาลูกๆเขามาเล่นของเล่นอะไรด้วย ไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า พิมพ์มาล่าสุด โอ้ยหลายปีแล้ว ถ้าเป็น coffee นี้นะคะ ประมาณน่าจะประมาณ กี่ปีแล้วอ่ะ3 ปีแล้วมั้งยังไม่มีโควิดเลยตอนนั้นที่พิมพ์มานะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ มันจะมีรถรางด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย ตามพื้นพวกเนี้ย มีรถรางด้วยนะ น่ารักเชียว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสะพานเนี้ยมันยาวมากเลย เพื่อนๆดูสิ ยาวมาก ยาวมากๆอะดูดิ แล้วก็ไปตรงนู้นเห็นไหม นู้นนู้นจริงๆ ยาวจริงๆ คือถ้าแบบว่า คนที่เขาไม่สะดวกเดิน ถ้าเขาไม่สะดวกเดินนะคะ เขาก็จะนั่งรถนะคะ มันกำลังมาละรถอะเดี๋ยวพิมพ์จะถ่ายให้ดู น่ารักเชียว <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะคะ มาแล้วนะรถ
Coming, Pim.
ดูกันดิ น่ารักไหมคะ เชียร์น่ารักเชียร์
And you wave, Pim.
มาแล้วค่ะ น่ารักเชียร์ we have to wave นะคะ
Wave.
ฮัลโหล <laughs>
You have to wave back.
We have to wave back.
<laughs>
Look at this. How long this bridge? ไกลมาก ไกลมากเลยนะคะ พิมพ์นี่ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยจากพิมพ์มาเนี่ย
We've got the train station coming up here. There's a face usually, can't you?
Yeah. Do you think how much we pay?
For that, I got about pound.
Maybe,
See what?
yeah, I think 1 pound.
Well, people like walking, you see.
Yes. แต่จริงๆแล้วพิมพ์ก็ชอบเดินเหมือนกันพิมพ์ยังไม่เคยนั่งเลยนะไอ้รถรางเนี่ย เพราะว่าเดินแล้วมันได้บรรยากาศมากกว่าดูสิ วิวก็สวย โอเค เดี๋ยวพิมพ์พาเพื่อนๆมาดูวิวดีกว่านะคะ วิวสวยๆนะ ตามพิมพ์มาเลย ใกล้จะถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมากินกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินเล่นกันนะ เพราะว่ามีของเล่นเยอะแยะเลยสำหรับเด็กด้วยนะคะ ตอนนี้พิมก็กำลัง กิน coffee ค่ะ กิน coffee อยู่ที่ร้าน coffee shop กินคำหน่อย ก็อร่อยนะคะ เพราะสีดัน
Okay.
carrot cake นะคะ Carrot cake with กาแฟ What do you want?
Want water? Where's your water? In this bag. In here.
Darling, give her the cake, she can eat, darling.
Yeah, clean that.
ลูกสาวจะกินอะไรต้องระวังมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาแพ้ถั่ว ก็เลยต้องถามก่อนว่ามันเป็นอะไร ถ้ามันเป็นมีถั่วผสมนิดๆหน่อยๆโอเคอยู่ไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบ heavy nut อะไรอย่างเงี้ยก็จะ แพ้นิดนึง
Is that cool, that silver?
ก็เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราก็จะไป เล่นของเล่นด้านขวามือตรงนี้นะคะ มีของเล่นสำหรับเด็กด้วยสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เดินกลับไปทางเก่าแล้วเผื่อว่าจะมีอะไรน่าสนใจดูนะคะ โอเค เดี๋ยวตาม พิมมาเลยดีกว่า เดี๋ยวพิมจะพาเพื่อนๆไปดู ของเล่นนะคะ <laughs> ตอนนี้พิมพาเพื่อนๆมาเล่นของเล่นข้างในนะคะ ซึ่งเล่นไปบ้างแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ลูกชายเล่นอันนี้ลูกชายชอบมากเลยยิง ไดโนเสาร์นะคะ โอเค เดี๋ยวไม่ค่อยได้ยินเสียงของพิมพ์เลยโทษทีพิมพ์ไม่ได้เอาไมค์มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามพิมพ์มาค่ะ
These are all machines, you know, all these.
I know.
Yeah, these are old, very old machines.
What is it for, darling? What is for?
What? Or flat, tell your fortune and that.
Oh, I see. อันนี้เหมือนดูดวงประมาณนั้น ถ้าบ้านเราก็ดูดวงเนาะ มันเป็นของเก่าแก่เขานะคะ เขาก็มาสะสมไว้ตรงนี้นะคะ เด็กน้อยกำลังเล่นเป็ด
The 3:30 was won by number 4, No Reservation.
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้ว เราก็เดินข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างนอกกันนะคะ ว่าเขามีอะไรให้เที่ยวบ้างนะคะ เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้มานานแล้วเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ลูกสาวก็อยากจะเล่นแต่ของเล่น แต่ว่ามันต้องหยอดเหรียญไงไม่ไหวแล้วหลายเหรียญแล้ววันนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวดูลูกสาวกับลูกชาย สนุกเขาล่ะวันนี้เป็นวันของเขาเลยแล้วเป็นวันของพิมพ์ด้วย <laughs> พิมพ์จะได้พาเพื่อนๆมา Southport มาดูว่าทะเลทางตอนเหนือมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูทะเลตอนใต้นะคะ คลิกที่ลิงก์นะคะ ลิงก์ข้างบนนี้นะคะ จะมีทะเลตอนใต้ที่พิมพ์ไปนิวเคลียร์เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ นิวคี นะคะ เขาเรียกเมืองนิวคีอยู่ในคอนวอลนะคะ อยู่ในเขตของคอนวอลนะคะ สวยมากน้ำใสเลยนะคะ ลองไปดูนะคะ ลองไปดูกันนะคะ เผื่อว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศจากทะเลเหนือเป็นทะเลใต้บ้างนะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะต้องเดินออกแล้วค่ะ เดินออกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ทางออกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟันแฟร์ ว้าว ของเล่นเยอะมากจะบอกให้แล้วยังไงตังค์ล่ะ <laughs> ว้าว ของเล่นเยอะมากและแถมต้องเสียตังค์ทั้งหลายทั้งแหล่เลย ว้าว มีของเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่ว่าคงจะไม่ได้ถ่ายมากเนาะ เพราะว่าเด็กมันเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงตามพิมมาค่ะ สวอน นะคะเพื่อนๆ
Is it raining or bird pooing on my head? <laughs>
สวอนนะคะ หงเนาะ พิมพ์เจอแต่หงขาวยังไม่เคยเจอหงดำสักครั้งเลย แม่ย่าพิมพ์เคยเจอหงดำด้วยนะ สวยสวย ตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็หงนะ เยอะมาก สวยอะบรรยากาศที่นี่นะคะ แต่ว่าท้องฟ้ามันคลึ้มไปนิดนึง สาวน้อยสนใจมาก
Look over here, I got ice cream.
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่าฝนจะตกด้วยนะเนี่ย อุ๊ยเจอเหตุการณ์แปลกๆมีควันอยู่ตรงนู้น ไหม้อะไรหรือเปล่าไม่รู้ โอเคยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์นะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์จะกลับบ้านละฝนมันเริ่มจะตกแล้วค่ะแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปนะคะโอเค see you next time bye bye.